สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องโมดูลวัดความเร่งนะคะ หรือตรงนี้นะ มันเขียนไว้ว่า accelerometer นะคะ โมดูลวัดความเร่งของบอร์ด Microbit นี้นะคะ เป็นแบบ สาม แกนนะคะ สามารถตรวจจับความเคลื่อนไหว การเคลื่อนที่ การตก การสั่น และการเอียงในแกนต่างๆ ซ้ายขวา บนล่าง หงายขึ้นลงนะคะ ซึ่งการที่เราจะอ่านค่าว่ามันเอียงไปทางไหนนั้น เราก็จะใช้คำสั่ง get นะคะ เช่น ถ้าเราต้องการตรวจสอบว่ามันเอียงซ้ายขวาไหม เราก็ใช้คำสั่ง accelerometer get x หรือ get y และ get z แล้วแต่ทิศทางที่เราต้องการอ่านค่านะคะ ซึ่งค่าที่เราได้กลับมานั้นจะมีค่าระหว่างลบหนึ่งพันยี่สิบสี่ ถึงบวกหนึ่งพันยี่สิบสี่ นะคะ ถ้าเช่น ถ้าเราเอียงมาทางซ้ายมากๆ จากรูปลูกศรเห็นไหมคะ เราก็จะได้เป็นลบหนึ่งพันยี่สิบสี่ หรือถ้าเราเอียงมาสุดทางขวาก็จะได้เป็นบวกหนึ่งพันยี่สิบสี่ นะคะ ตัวอย่างแรกนะคะ ครูก็เก็บค่า x มาจาก get x แล้วก็มาแสดงผลว่า x เท่ากับเท่าไหร่ y get y แล้วก็ print z ก็ get z แล้วก็ print หน่วงเวลาไว้ หนึ่ง วินาทีนะคะ เพื่อให้มองการทำงานทัน เดี๋ยวมาดูผลการทำงานนะคะว่ามันเป็นยังไง อ่า แปะก่อนนะคะ อ่า เรียบร้อยแล้ว กด reset หรือกด control D นะคะ เห็นไหมคะ ลองเปลี่ยนบอร์ดไปในทิศทางต่างๆ อ่ะ อันนี้เราอาจจะงงๆว่าอันไหนคือ x คือ y คือ z ลองสังเกตค่าดูเนาะ อ่ะ มากด control C เพื่อออกจากการทำงานนะคะ เดี๋ยวครูจะให้ดูอีกตัวอย่างหนึ่งชัดๆนะคะ ครูจะอ่านค่าเฉพาะแกน x ก็คือค่าซ้ายขวา แล้วมาดูว่ามันเอียงทางไหนนะคะนี่อันนี้คือทิศทางของแกน x ก่อนจะได้รู้นะคะ ถ้ามันเอียงมาแล้วมีค่าเนี่ยรับ get x มาได้มากกว่า สองร้อย ก็จะให้มันแสดงตัว r บนบอร์ด และถ้ามันเอียงมาทางซ้าย ได้ค่ากลับมาลบสองร้อย ก็จะให้แสดงเป็น L แต่ถ้าไม่ใช่นอกเหนือจากนี้ก็ไม่กึ่งๆว่าไม่รู้จะซ้ายจะขวาก็ให้ขึ้นขีดไว้นะคะ เดี๋ยวมาดูผลการทำงานกันว่าจะเป็นยังไงนะคะจากตัวอย่างนะคะมาแฟด อ่ามาดูผลการทำงานนะคะ นี่ไม่ได้กึ่งไปซ้ายขวาไม่ชัดเจนก็ให้ขึ้นขีด แล้วครูลองเอียงบอร์ดมา อ่า เอียงมาทางซ้ายมากๆ ก็จะขึ้น L หรือเอียงมาทางขวา เห็นไหมคะ นี่กึ่งอ้ำกำกึ่งกึ่งก็ให้ ขึ้นเป็นลบไว้ นี่นะ ลองเอียงซ้ายขวาดูนะคะ โอเค ค่ะ นอกเหนือจากคำสั่ง accelerometer get x get y หรือ get z แล้วนะคะ ยังมีคำสั่งอื่นๆอีกที่น่าสนใจก็คือ is gesture แล้วก็ตามด้วย name โดย name นี้ก็คือเราจะบอกเป็นคำไปเลย ว่าตอนนั้นอะท่าทางของบอร์ดอะมันอยู่ในลักษณะไหน เช่น up บอร์ดมันตั้งขึ้นหรือเปล่า หรือ down บอร์ดมันกลับหัวลง left right ซ้ายขวานะคะ face up face down free fall แล้วก็อันนี้ตรวจสอบความเร่งนะคะ แล้วก็ shake ตรวจสอบว่าบอร์ดนั้นอะมันถูกเขย่าหรือเปล่า เป็นคำภาษาอังกฤษตรงๆตัวนะคะ แล้วก็อีกคำหนึ่งถ้าเราเปลี่ยนจาก is เป็น was นะคะ is จะใช้ตรวจจับว่า มันขณะนั้นอะ มันอยู่ในลักษณะไหน แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็น was ปุ๊บ ก็คือเหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นกับบอร์ดนั้นอะ เป็นอะไรนะคะ ตัวอย่างนะคะครูมาตรวจสอบว่า บอร์ดนั้นอะล่าสุดเลยใช้คำว่า was มันถูกเขย่าหรือเปล่า ถ้ามันถูกเขย่าปุ๊บเราก็จะ random ตัวเลขเพื่อแสดงผล โปรแกรมนี้นะคะก็คือโปรแกรมเขย่าแล้วก็สุ่มเลขออกมานั่นเอง เดี๋ยวมาดูนะคะว่ามันทำงานยังไงอีกครั้งหนึ่ง นี่นะคะโค้ดจากตัวอย่างเลย เราจะใช้คำสั่ง random ได้ ก็จะต้อง import random ก่อน และความหมายอันนี้ลืมไปหรือยังคะ อันนี้คืออะไร คือ random เลข ระหว่าง ศูนย์ ถึง เก้า นะคะ เมื่อมันมี การตรวจสอบพบว่ามี การเขย่าหรือ shake นะคะ ก็จะให้มาแสดงตัวเลขที่สุ่มได้บน display อ่าแฟลชเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะเห็นว่ามันไม่ขึ้นอะไรที่หน้าจอ ลองเขย่าดู เห็นไหมคะ รอบแรกของครูเนี่ยเป็นไง